สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตาก เดินทางมารับเอกสารบัญชีรายรับรายจ่าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายชูชาติสุขสงวนผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตาก จัดเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตาก เดินทางมารับการยื่นเอกสารบัญชี การจัดทำรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรี โดยมีผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดทั้งสี่เขต ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ทั้งอิสระและยกทีม เดินทางมายื่นเอกสารบัญชี การจัดทำรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และนายกเทศมนตรีกันอย่างต่อเนื่อง เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีการกระจายออกไปทุกจังหวัด เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตาก จึงอำนวยความสะดวกในการรับการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายของผู้สมัครนอกที่ตั้งสำนักงาน หากผู้สมัครไม่ได้เดินทางมายื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในวันนี้แล้วนั้น สามารถเดินทางไปยื่นเอกสารบัญชีค่าใช้จ่ายได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่